สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับมะนาวแซ่บใน EP ที่ 171 นะคะ วันนี้เรามีเสื้อสาวอวบมาให้ชมกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะมีเสื้อทั้งหมด 30 ตัวนะคะ คุณลูกค้าราคาตั้งแต่ 50 บาทไปจนถึง 100 บาทนะคะ รายละเอียดการสั่งสินค้านาวจะปักไว้ใต้คลิปนี้นะคะ คุณลูกค้าจิ้มลิงก์สามารถทักแชท ทาง LINE หรือว่าทาง YouTube ไม่ใช่สิ ทักแชททาง LINE หรือว่าช่องทางของ Facebook ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่ไม่มีในส่วนของ LINE หรือว่า Facebook นะคะ คุณลูกค้าสามารถติดต่อนำมาได้ที่เบอร์ 095 155 5706 นะคะ 095 155 5706 คุณลูกค้าสามารถแจ้งรหัสสินค้าแล้วก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยแล้วกันนะคะ คุณลูกค้า รายการที่1นะคะ คุณลูกค้าตัวนี้นะคะ รอบอกจะอยู่ที่ 46 48 ความยาว 29 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ผสมคอตตอนนะคะ เป็นของ Fresh Glory นะคะ คุณลูกค้าด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นซับในนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์มาได้เลย รายการที่1นะคะ 100 บาท รายการที่1 100 บาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2ค่ะ ตัวนี้รอบอก 52 54 นะคะ อก 52 54 ความยาวอยู่ที่ 33 เป็นผ้าคอตตอนค่ะ อก 52 54 ยาว 33 ผ้าคอตตอน ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่2นะคะ 80 บาท ต่อไปรายการที่3ค่ะ รายการที่3 ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ 40 42 นะคะ 40 42 ยาว 27 ค่ะ อก 40 42 ยาว 27 ค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นปักในเนื้อผ้านะคะ ก็ด้านหลังค่ะ คุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์รายการที่3 80 บาท ต่อไปค่ะเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่4 สีแดงแจ๊ดเลยคุณลูกค้าค่ะ รอบอก 40 42 ยาว 27 นะคะ อก 40 42 ยาว 27 ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้นะ พิมพ์รายการที่4 80 บาทนะคะ 80 บาท ต่อไปเป็นรายการที่5ค่ะ รายการที่5ค่ะ รอบอกจะอยู่ที่ 50 52 นะคะ ความยาว 32 รายการที่5 อก 50 52 ยาว 32 นะคะ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่5ค่ะ 100 บาท ต่อไปเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6ค่ะ รายการที่6รอบอกจะอยู่ที่ 48 50 อก 48 50 นะคะ คุณลูกค้าความยาวอยู่ที่ 29 เป็นแขนล้ำนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือผูกเชือกด้านหน้าปรับทรงได้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่6นะคะ 80 บาท ต่อไปรายการที่7ค่ะ รายการที่ 7 รอบอกจะอยู่ที่ 52 54 คุณลูกค้าขาอก 52 54 ตรงนี้น่าจะเป็นรอบอกมันกว้างนะคะ ก็เลยมีการเย็บติดไว้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าท่านใดที่แบบอาจจะอยากโชว์รอบอกเนี้ยแกะตรงนี้ออกได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเย็บไว้สวยแล้วเนาะ รอบอก 52 54 ยาว 30 อก 52 54 ยาว 30 ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 7 ค่ะ 80 บาท รายการที่ 7 80 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 8 ค่ะ คุณลูกค้ารายการที่ 8 นะคะ รอบอกจะอยู่ที่ 52 54 ยาว 30 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะนะจะเป็นแบบอารมณ์แบบเสื้อซ้อนด้านในนะคะ คุณลูกค้าแขนก็จะพับขึ้นแบบนี้เดี๋ยวนะพับทรงให้ดูนิดนึง แขนเขาจะเป็นทรงนี้นะคะ คือพับขึ้น เป็นแขนพับอย่างนี้นะคะ ทรงแขนเขาเนี่ยนะ ทรงแขนจะเป็นแบบนี้นะคะนะแล้วก็ด้านในนะคะ อารมณ์แบบมีเสื้อซ้อนในนะ มีเสื้อซับในอย่างเงี้ยนะคะคุณลูกค้านะเป็นชิ้นเดียวนะ เป็นเสื้อชิ้นเดียวนะคะ เป็นติดกันนะเขาจะเรียกว่าอะไรมันติดกันนะคุณลูกค้าแบบนี้นะคะ อก 52 54 ยาว 30 ผ้าโพลีค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 8 นะคะ ขออนุญาตปล่อยอยู่ที่ 100 บาท รายการที่ 8 100 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 ตรงนี้เป็นเสื้อยืดสีดำนะคะ เป็นผ้าแบบผ้ายืดไม่ต้องรีดนะคะ คุณลูกค้านะ ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ 44 46 สามีน่าเขียนผิดอีกแล้ว อก 44 46 มันไม่มี 40 46 นะพี่เป้ง คุณลูกค้าตัวนี้อก 44 46เอาง่ายๆอก 46 ใส่ได้นะคะ ความยาว 28 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ผสมคอตตอนนะคะ อก 4446 ยาว 28 เป็นโพลีผสมคอตตอน ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 9 80 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 10 นะคะ เป็นยี่ห้อจอชรายการที่ 10 ยี่ห้อจอชคุณลูกค้า รอบอกจะอยู่ที่ 4446 ยาว 26 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ แขนน้องเป็นทรงนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 80 บาทนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอา 10 ตัวแรกลงก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 11 รายการที่ 11 ค่ะ คุณลูกค้า ตัวนี้เป็นสำหรับสาวไซส์ L นะคะ สีเขาเป็นสีเขียวอ่อนๆ เขียวพาสเทลนะคะ เป็นของโอนาวีค่ะ รอบอก 38 40 ยาว 24 เป็นผ้าเลยอนนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ อก 38 40 ยาว 24 ผ้าเลยอน ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่ 11 นะคะ 80 บาท รายการที่ 11 80 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 12 ค่ะ รายการที่ 12 เอาหาย ลูกค้าป้ายหาย ป้ายเราหาย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะหลุดไปใส่เนาะ อ่ะเดี๋ยวนาวัดใหม่เลยแล้วกัน ตัวนี้นะคะคุณลูกค้าตัวนี้นะคะเป็นรายการที่ 11เป็นรายการที่ 12 นะคะ ลายเสือตัวนี้เป็นรายการที่ 12 ค่ะสำหรับสาวไซส์ XL นะคะ รายการที่ 12 ค่ะคุณลูกค้ารอบอกของเขาจะอยู่ที่ 46 48 อก 46 48 นะคะ ความยาว 28 อก 46 48 ยาว 28 ไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ 2XL ค่ะ อก 46 48 ยาว 28 นะคะ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คนิดนึง ตัวนี้กระเป๋าเป็นกระเป๋าหลอกนะคะ คุณลูกค้าซิปรูดได้จริงๆนะ แต่ว่ากระเป๋าใช้งานไม่ได้นะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์รายการที่ 12 นะ อก 46 48 อก 46 48 เดี๋ยวแขนมีพับไหม เสื้อเป็นเสื้อแขนยาวนะคะ อก 46 48 ยาว 27 ยาว 28 อก 46 48 ยาว 28 ค่ะ พิมพ์รายการที่ 12 100 บาท รายการที่ 12 100 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 13 คุณลูกค้ารายการที่ 13 เป็นสีขาวนะ เป็นหน้าสั้นหลังยาวแบบนี้ลายในเนื้อผ้านะคะ สวยนะคะ ตัวนี้นะคะ รอบอก 50 52 ยาว 31 นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้มีแหวกด้านหลังตรงนี้นะคะนะอก 50 52 ยาว 31 ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 13 80 บาทนะคะ รายการที่ 13 80 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 14 ค่ะ ตัวนี้นะคะ รอบอก 50 52 ความยาวอยู่ที่ 29 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ ด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้านะ อก 50 52 ยาว 29 ผ้าโพลี ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 100 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 15 คุณลูกค้ารายการที่ 15 ตัวนี้สวยมาก อก 4446 นะคะ มีชั้นทั้งหมด 1 2 3 4 ราคา 100 บาทคือคุ้มมากลูกค้า อก 4446 ยาว 31 นะคะ อก 4446 ยาว 31 ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่ 15 100 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 ตัวนี้รอบอก 42 44 ค่ะ อก 42 44 ยาว 30 อก 42 44 ยาว 30 ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์รายการที่ 16 ค่ะ เอาไป 50 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 17 ค่ะ อันนี้สำหรับสาวไซส์เล็กนะคะ รอบอก 40 42 ยาว 28 เป็นผ้าซิลผสมวิสโคสนะคะ ตรงด้านหน้าอันนี้คือผ้าซิลนะคะ แล้วก็วิสโคสคือด้านหลังจะเป็นเด้งๆคล้ายๆเลยอนนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะ อก 40 42 ยาว 28 ลูกค้าท่านใดที่ชอบพิมพ์รายการที่ 17 นะคะ 50 บาท รายการที่ 17 50 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 อย่าบอกเลยว่าเสียอีกแล้ว อ๋อ นี่เห็นแล้ว รายการที่ 18 นะคะ รอบอก 42 44 ยาว 34 อก 42 44 ยาว 34 เป็นเสื้อลายช้างเหรอ ลายช้างคล้ายๆผ้าลายช้างอะแต่ไม่ได้เป็นลายช้างนะ เป็นลายดอกไม้สวยงามมาก ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะ พิมพ์รายการที่ 18 80 บาท ต่อไปเป็นเสื้อสาวไซส์ใหญ่ 4XL นะคะ รอบอก 60 62 ยาว 33 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ อก 60 62 ยาว 33 ผ้าโพลีนะคะ ตรงแขนมีเชือกให้ปรับสายได้นะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ แขน 5 ส่วนปรับขึ้นได้เป็นแขนสั้นได้ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์รายการที่ 19 นะคะ ยาว 33 ผ้าโพลีพิมพ์รายการที่ 19 100 บาท รายการที่ 19 100 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 กระดุมตรงนี้ลูกค้าไปเย็บเพิ่มนิดนึงนะ เพราะว่ามันหลวมนะยังไม่ได้แก้ให้นะคะ ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ 4648 อก 4648 ความยาว 29 ค่ะ อก 4648 ยาว 29 ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่ 20 นะคะ เอาไป 50 บาท รายการที่ 20 เอาไป 50 บาทค่ะ อ่ะล็อตที่ 2 ไปแล้วนะ ต่อไปเป็นล็อตที่ 3 นะคะ คุณลูกค้า ต่อไปนะคะสำหรับสาวอวบมากนะคะไซส์ 3XL ค่ะ ตัวนี้รอบอก 60 62 นะคะ อก 60 62 แขน 5 ส่วน แขนประมาณ 3-5 ส่วนนะคะ ความยาวอยู่ที่ 31 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 100 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 22 ค่ะ คุณลูกค้ารายการที่ 22 ตัวนี้เป็นเสื้อโชว์ไหล่นะคะ โชว์ไหล่แล้วก็แขนยาวนะคะ ลายดีลายสวยผ้ายืดนะคะ รอบอก 52 54 ยาว 28 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะ พิมพ์มาได้เลยรายการที่ 22 นะคะ 100 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 23 ค่ะ รายการที่ 23 เป็นของสาวอวบไซส์ใหญ่นะเวเนเชียนะคะ ตัวนี้รอบอกอยู่ที่ 60 62 นะ ยาว 32 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ แขน 3-5 ส่วนใส่ได้นะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้สวยนะคะ ผ้ายืดนะคะ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 23 100 บาท ต่อไปเป็นของโอนาวีค่ะ รายการที่ 24 นะโอนาวีนะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้นะคะ รอบอกอยู่ที่ 52 54 อก 52 54 ค่ะ แขนเป็นแขนยาวนะคะ มีสายให้ปรับแขนได้นะคะ ตรงนี้นะ อก 52 54 ยาว 32 ผ้าคอตตอน ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์มาได้เลยรายการที่ 24 100 บาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 25 ค่ะ รายการที่ 25 นะคะ รอบอกของเขาจะอยู่ที่ 50 52 ค่ะ ยาว 29 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ ตรงนี้เป็นปักในเนื้อผ้าค่ะตำหนิมีผ้าเปื้อนตรงนี้นะคุณลูกค้านะ ขอคุณลูกค้าที่รับได้แล้วก็เข้าใจในน้องนะ เพราะว่าทั้งตัวคือสวยกริบมากๆเลย ตรงนี้ใครอยากท้าทายนะ ลองเอาไปซักดูนะคะเผื่อมันออกนะ แต่ว่าทางนี้พยายามแล้วนะคะ อาจจะยังไม่เต็มที่พอรอยยังมีอยู่นะคุณลูกค้า ตัวนี้สวยแล้วก็ผ้าดีมากๆนะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 25 เอาไป 80 บาทนะคะ ต่อไปเสื้อซับในสายเดี่ยวนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้เป็นรายการที่ 26 รอบอก 40 42 ยาว 25 เป็นผ้าไนลอนค่ะ อก 40 42 ยาว 25 ผ้าไนลอน ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะ พิมพ์มาได้เลยรายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 เอาไป 50 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 27 ค่ะ รายการที่ 27 สวยงามมากๆเลยคุณลูกค้าอ่ะให้มองก่อนว่าเห็นตำหนิตรงไหนหรือเปล่า ตำหนิไม่มี ไม่ใช่ตำหนิมีอยู่นะคุณลูกค้า ตัวนี้รอบอก 50 52 ยาว 30 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะตำหนิของน้องเดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนมีรอยตรงนี้ค่ะ มีรอยขาดตรงนี้คุณลูกค้าค่ะรอยขาดตรงนี้ แต่นะคะ เอาง่ายๆ ไม่เห็นเลย แทบไม่เห็นเลยนะคะ ถ้าไม่สังเกตคือไม่เอามือไปพี เอานิ้วไปพีเบิงไปซองเบิงคักๆบ่เห็นคุณลูกค้า ตัวนี้นะคะ ขออนุญาตแจ้งใหม่รอบอกนะคะ 50 52 ยาว 30 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 27 เอาไป 50 บาท สวยมากคุณลูกค้าตัวนี้สวยมากๆนะคะ สวยมากๆ ต่อไปค่ะ ต่อไป เป็นรายการที่ 28 รายการที่ 28 ค่ะ 28 จะออกเป็นแนวแบบว่าวินเทจแนวแบบอารมณ์เหมือน handmade นะคะ รอบอกตัวนี้จะอยู่ที่ 36 38 นะคะ ยาว 32 อก 36 38 ยาว 32 ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 28 นะคะ เอาไป 80 บาท รายการที่ 28 80 บาท ตัวนี้น่ารักนะคะ ต่อไปรายการที่ 29 ค่ะ รายการที่ 29 ตัวนี้เป็นผ้าที่ไม่ต้องรีดนะ คุณลูกค้ารีดแล้วเขาเรียกว่าอะไรซักแล้วสะบัดสะบัดก็คือใส่ได้เลยนะ ตัวนี้รอบอก 48 50 ค่ะ ยาว 23 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ อก 48 50 ยาว 23 ผ้าโพลี ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่ 29 80 บาท ต่อไปรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้รายการที่ 30 ค่ะ รอบอก 42 44 ยาว 26 ผ้าวิสโคสคุณลูกค้าค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่ 30 เอาไป 50 บาทนะคะ ตรงนี้เขาเป็นลายในเนื้อผ้าค่ะนะลายในเนื้อผ้าเลยตำหนิค่ะตำหนิ มีรอยรูมดตรงนี้นะคะ แล้วก็มีรอยขาดตรงนี้ค่ะ คุณลูกค้า มีตรงไหนอีกมีตรงนี้นะคะ เป็นรอยรูมดแล้วก็รอยขาดนะสำหรับลูกค้าที่แบบเอาเสื้อเข้าข้างในนะ ตัวนี้แนะนำเลยนะ เอาไปเสียบในนะคะ ใส่กระโปรงใส่อะไรเอวสูงอะไรเงี้ย เอาเข้าในตัวนี้คือเลิศนะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้ 4244 ยาว 26 ผ้าวิสโคสลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ และรับได้ในสภาพน้องนะคะ ขออนุญาตปล่อยน้องอยู่ที่รายการละ 50 บาท พิมพ์มาได้เลย รหัสสินค้า 30 นะคะ นะสำหรับวันนี้นะก็มีเสื้อให้ชมทั้งหมด 30 ตัวค่ะ คุณลูกค้าชอบตัวไหนสามารถแจ้งรายละเอียดสินค้านะคะ เป็นรหัสสินค้าหรือว่าแคปทักแชทมาได้เลยนะคะ ก็ค่าส่งกรณีที่คุณลูกค้าโอนเงินค่ะ ค่าส่งเริ่มต้นที่ 40 บาท กรณีเก็บปลายทางค่าส่งเริ่มต้นอยู่ที่ 50 บาท เพราะฉะนั้นต้องการให้ส่งแบบไหนสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ สินค้าทุกตัวนะคะของร้านมะนาวแซ่บเป็นเสื้อมือสองผ่านการซักรีดแล้วก็ทำความสะอาดแล้ว 1 ครั้งนะคะล็อตนี้เราไม่ได้รีดเองนะ เพราะฉะนั้นเราเริ่มมีร้านเข้ามาช่วยนะคะคุณลูกค้า เพราะฉะนั้นเสื้อมือสองอาจจะมีบางส่วนที่ มีตำหนิแล้วก็ผ่านตาไปบ้าง มีขุยขาดเสียเก่าเลอะมีนะคะ แต่เราพยายามเลือกตัวที่ดีที่สุดมาให้คุณลูกค้าได้ชมกัน เพราะฉะนั้นแล้วขอคุณลูกค้าที่รับได้แล้วก็เข้าใจในผ้ามือสองนะคะ ก่อน F สินค้าฟังรายละเอียดไซส์เสื้อให้ชัดเจนนะคะ คุณลูกค้านะ เพื่อที่คุณลูกค้าจะได้เสื้อที่ใส่แล้วพอดีสวยงามเข้ากับเราได้ หรือว่าเหมาะสำหรับคนที่เราต้องการที่จะซื้อให้นะคะได้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนมีนัดกินข้าวอีกแล้วนะ สายตลอดเลย <laughs> นะขออนุญาตลาไปก่อนขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ